ต่อยอดนะครับ พืชผักสวนครัวที่ท่านนายกสุภาพอุดมเล็กในแต่ละหมู่ในเขตพื้นที่อบตลำลูกกาของเรามาดูแลกราบเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ด้านนอกครับ คณะผู้บริหาร ในขณะนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอลำลูกกา
ผักสวนครัวนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับ เราก็คงไปหา
นะครับ ให้กับพี่น้องผู้เข้าร่วมโครงการของเรานะครับ ชุดที่หนึ่ง
นะฮะว่าท่านจะไม่ได้รับได้แน่นอน100%
ครับผม
นะฮะนะครับใจเย็นๆนะฮะจะได้ไม่
นะครับ ในแต่ละหมู่นะครับ จะมอบพืชผักสวนครัวให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ในแต่ละหมู่ให้เจ้าหน้าที่แต่ละหมู่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวท่านนายกท่านนายอำเภอลำลูกกาขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกสุภาพระดมเล็ก
ต้นนี้ต้นอะไร ใช่หรือเปล่า คณะกรรมการขอเชิญเกษตรกับประมงนะครับมาเป็น
เชิญท่านเกษตร
คณะกรรมการหน่อยว่าผมเองผมยังไม่รู้จักว่าต้นอะไรนะครับนะ
เชิญท่านเกษตรกรรมการตัดสิน
มั่วหรือเปล่าคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรมีอีกชื่อไหมคะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ตอบถูกต้องตอบชื่อให้ถูกด้วยนะว่ามะม่วง้อะไรนะ
ต นที่สาม
ยากมากยากมาก
คนไหนตอบถูกแล้วสละสิทธิ์เลยให้คนอื่นเขาได้
ต้นนี้ถ้าซื้อตามท้องตลาดต้นละ100
รางวัลบ้าง
กว่านะ120
เป็นไงดมแล้วเป็นไง
ต้นนี้120 บาท
ดมเป็นมะม่วง
มะม่วงเนี่ยมะม่วงอะไร
ต้นมะม่วงมะม่วงอะไร
มะม่วงอะไร ข้างในเนี่ยใครอยากร่วมสนุก
อะไรนะท่านเกษตรอะไรนะเอาเขาออกจากถุงเหรอฮะ
เอาใหม่ดีกว่านะคะ
อะไรนะฮะ
พาน้องนะคะออกจากถุงลงดินนิดนึงนะหรือไม่ก็ใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้น
อ่ะ อ๋อ พูดจนชาวบ้านเขากำกวมหมดแล้วเนี่ยเอาน้องออกจากถุงเนี่ย
ค่ะนะคะแล้วก็ เนี่ยกินไปได้เป็นปีๆเลยนะคะวิธีก็คือเราเด็ดใบด้านนอกนะใบนอกนะคะแล้วก็ถ้าน้องเขาออกดอกเนี่ยทำไง เก่งเลย มะเขืออะไร มะเขืออะไรยังไม่ถูกค่ะ
ไม่มั่นใจขอหยิบนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ต้องดึงใบออกไปนะ โอ้โหเครียดอะไรเบาหวานขึ้นแน่
น่าจะมะเขือยาวค่ะ
นะ ใช่เหรอ
ต้องถามคนซื้อมะเขือ
ต้นไม้เนี่ยละมุดด่างที่แจกเนี่ยมันมีเลขด้วยท่านนายกลองเห็นเลขเลยเห็นเขาบอกเขาเห็น28อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ นะฮะ พอดี
จ้อง
มีคนที่นะชอบพิจารณาชอบ
โอ้
นะ
ชัดเลยวันนี้
ก็ดูที่ใบ ละมุดนะละมุดด่าง
ครับ
นะอันนี้
มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
ครับแต่นี่ผมไม่กล้าบอกครับเผื่อมันกินขึ้นมาเลยเพราะว่านายกเอาให้คนเห็นก็บอกเองแล้วกันนะ
ให้คนเห็นบอกเอง
ดูที่คุณเห็นอะไรเลขอะไรบอกเองเขาไม่บอก
เอาแล้วชัดแล้วงวดนี้
อะไร
รวย
82อ๋อตรงไหนตรงไหนพี่
โอ้ทำไมตาดีจัง
ไหนอะ
แล้วแต่คนเห็น
อ๋อนี่เหรอ
0อันนี้7
แต่เราอะมองเห็นเป็น87นะ
เอาเหรอ
ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเดี๋ยวครั้งที่สองเนี่ยจะเคลื่อน
อันนี้8 อันนี้ เราเห็น87นะคะ
อ้าวโอ้แตกเสียงแตกแล้ว อ้าวรวมเป็น อะไรพี่
เอาละอย่าเยอะนักเลย
ไม่รู้ว่าดวงใครดวงมัน
หลายตัวหลายตัว
อ่ะดูกันนะโอเคขอบคุณครับ
ตรงนี้มาแล้วอันนี้มันเป็น7แล้วมันขีด
เออโอเคครับ โอ้ นี่จะดูแลอย่างดีเลยไหมพี่
เอาไปเลยไปเลยคนที่มาเอาไปคนละต้น
เราเป็นเกษตรอยู่แล้วค่ะเราปลูกต้นไม้อยู่
อ๋อ เกษตรหรือสายมู
ด่างเอาไปได้
ทุกอย่างหมูเกษตรค่ะ
โอเคครับ
ที่บ้านปลูกต้นไม้ขายค่ะ
ก็ครับ